สวัสดีจ้า วันนี้ก็อยู่ในเกม Swords of Legends Mobile นะ เป็นเกมแนว Turn Based RPG กำลังภายในจีนผสมกับจักรกล จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าเกมไปดูกันเลยจ้า ตอนนี้เราก็อยู่หน้าล็อบบี้แล้วนะทุกคน เป็นเกมที่ภาพสวยมากๆเลย เดี๋ยวจะพาเดินชมวิวสักหน่อยละกัน ประมาณนี้ ถ้าใครชอบเกมแนวนี้ก็อย่าลืมมาเล่นนะ เกม closed beta ถึงวันที่ 4 มิถุนายนนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูการต่อสู้กันเลย การต่อสู้เข้ามาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ 1 ตัวบนก็คือหัวหน้าทีม บางตัวเนี่ยใส่แล้วอาจจะได้บงได้ buff เพื่อนๆต้องลองไปศึกษากันดูนะ เกมนี้เนี่ยจะมีตำแหน่งต่างๆด้วยเนาะ รูปดาบจะเป็นตำแหน่งโจมตี ก็จะเป็นตำแหน่งป้องกันหรือแทงนั่นเอง ส่วนเหมือนลูกไฟเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่ง support นะทุกคน มีระบบธาตุด้วยนะทุกคน ธาตุไฟชนะพืช พืชชนะน้ำ ส่วนแสงกับมืดเนี่ยชนะกันเอง ไปดูการต่อสู้กันเลย การต่อสู้เข้ามา มุมล่างซ้าย จะมีทั้ง auto คูณ 2 และก็ล็อกหน้าจอนะ
มีทางหนีรอดแต่กลับล้นหาที่
เราก็จะให้ดู skill เราจะเล่นเองเนาะ ดู skill ของตัวละครต่างๆนั่นเอง เพื่อนๆต้องไปศึกษาอีกทีว่าตัวไหนทำอะไรได้เนาะ ตอนที่ใช้ skill เนี่ยมีเสียงพากย์ไทยด้วย ฟังแล้วฟินสุดๆไปเลย
ไม่ต้องกลัว ข้าอยู่นี่แล้ว
ของไร้ราคาก็ส่องแสงได้เหรอ
ประมาณนี้เลยทุกคน การต่อสู้เมื่อจบด่านเราก็จะได้ของรางวัลประมาณนี้ ต่อไปเรามาดูโหมดร้านค้า ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าร้านค้าเนาะ ก็จะมีแพ็คต่างๆ นู่นนั่นนี่ เมนูอื่นเพื่อนๆสามารถไปดูเองได้เลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูเมนูตลาด เมนูตลาดมี cooldown อยู่มุมล่างขวานะว่าจะหมดภายในกี่นาที แล้วมันก็จะสุ่มของใหม่ทั้งหมด เพื่อนๆอยากได้ของชิ้นไหนก็อย่าลืมไปรีบซื้อกันนะ ต่อมา เมนูบันทึก เมนูบันทึกเนี่ย พูดง่ายๆก็จะบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยได้อะไรอย่างนี้ อย่างเมนูอันแรก บันทึกแวดล้อมเนี่ย ก็จะบันทึกเกี่ยวกับตัวละครที่เราเคยสุ่มได้นั่นเอง ว่าแต่ละหมวดหมู่เนี่ยเราสุ่มได้ไปกี่ตัวแล้ว ประมาณนี้เนาะ ต่อไป เมนูค้าอุปกรณ์ ชื่อก็บอกว่าค้าอุปกรณ์ เราก็ต้องหาอุปกรณ์มาคราฟเนาะ แต่ละสายก็แยกกันนะทุกคน แล้วของ craft หาจากไหน เราสามารถกดที่วัสดุที่ต้องการได้และกดคำว่าไปรับได้ มันจะพาไปถึงหน้าที่เราต้องลงดันเลย อันนี้สมุดเอาไว้อัพ passive ตัวละครนะ หมวดนี้เนี่ยเอาไว้อัพของที่ต่ำกว่าอัพไปเป็นของที่สูงกว่าเนาะ แต่ละสายเนี่ยมันก็แยกกันเหมือนกันนะ ฉะนั้นเพื่อนๆอยากปั้นสายไหนก็ต้องดูตัวละครให้ดี ต่อไปแฟ้มผลงานหรือ Achievement นั่นเอง ความสำเร็จเราสามารถกดรับทั้งหมดได้เลย ไม่มีอะไรเนาะหมวดนี้ เฟส มันก็บอกสิ่งที่เราต้องทำนะ เราก็สามารถกดคำว่าไปได้เลย มันก็จะพาไปถึงที่เลย มันบอกให้ซื้อของ เราก็ซื้อของหน่อย นักดาบบูจู ซื้ออีกสักรอบเนาะ อยากได้หนังสือเราก็ซื้อไป แบบนี้ แล้วเรากลับมา quest ก็เสร็จกดคำว่ารับ เมื่อเรา active ต่อวันครบ 100 เนี่ย เราก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลย ต่อไปเป็นเกาะประดิษฐ์หรือตัวละครนั่นเองเนาะ หน้าแรกเนี่ยเราสามารถดู status ต่างๆได้เลยของตัวละครนะทุกคน เลือดพลังโจมตีป้องกันความเร็ว เราสามารถดู skill อะไรก็ได้เนาะ ต่อมาเราสามารถกดคำว่าไกลให้มันซูมเข้าไปใกล้ๆก็ได้หรือจาก 3D เป็น 2D ก็ได้เนาะ ประมาณนี้ ต่อไปเมนูฉี่หลิง หรือเมนูระบบการ์ดนั่นเอง พูดง่ายๆคือระบบการ์ดเนาะ เราสามารถกดคำว่าฮิตแล้วดูการ์ดที่เขาแนะนำของตัวละครนั้นๆได้ แล้วเราจะบวกการ์ดยังไงให้กดคำว่าอบรม มันก็จะพาไปยังหน้าบวกการ์ดนะ เราก็ใช้แท่งๆเฟรนช์ฟรายเนี่ย บวกเข้าไปเลย เฟรนช์ฟรายหาจากไหนก็ได้ตามจากพวกด่านอะไรแบบนี้เนาะ บวกเสร็จ status ต่างๆก็จะเพิ่มขึ้นประมาณนี้ ต่อไป อุปกรณ์ไว้เพิ่มใส่แล้วเพิ่ม status ต่างๆ ถ้าเราใส่ครบเซตสังเกตที่ด้านล่างเนาะ มันจะบวกเปอร์เซ็นต์เหมือนใส่ รูปดาบ4อัน มันก็จะบวกโจมตี 40% เลยนะ ใส่รูปหัวใจบวก HP หรือเลือดเนี่ย 20% เลยประมาณนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมไปศึกษานะ ว่าต้องใส่ยังไง ต่อไปเป็นเรื่องราว เราสามารถมาอ่านเรื่องราวของตัวละครนั้นๆได้ เมื่อเลเวลถึงแล้วเนาะ ต่อไปแต่งตัว ก็เป็นระบบ skin เปลี่ยนชุดนั่นเอง เหมือนตัวนี้ก็จะหล่อเท่เลยเนาะ พอเปลี่ยนมาเป็นชุดนี้ ยังไม่หมดแค่นั้นนะ เราสามารถเลือกเสียงตัวละครได้อีก เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะที่เมนูเสียงนั่นเอง เสียงโต้ตอบเราก็จะมีนิสัยเคร่งขรึม
แม้ว่าน้ำแข็งกับแสงจะระเหยระเหิด แต่ยังแน่ชัดกว่าใจคน แม้ว่าน้ำแข็งกับแสงจะระเหยระเหิด แต่ยังแน่ชัดกว่าใจคน แม้ว่าน้ำแข็งกับแสงจะระเหยระเหิด แต่ยังแน่ชัดกว่าใจคน
เราชอบแบบไหนเสียงนุ่มนวลเคร่งขรึมรุนแรงอะไรยังไงลองไปฟังกันดูแล้วลองไปเลือกกันดูเนาะ ต่อไปเมนูสุดท้ายคือพัฒนา พัฒนาจะมี up level เราสามารถเอาตัวไก่กาปาจิงโกะเนี่ย มาบวก up level ให้ตัวละครที่เราจะเล่นได้เนาะประมาณนี้ แต่ถ้าเราใช้ตัวที่มันเป็นลิงสีแดงมันจะบวกเลเวลเยอะมากแต่ ขอหาแป๊บนึงหาไม่เจอเนี่ยมันจะเป็นลิงแบบนี้แต่เป็นลิงสีแดงนะทุกคน เมนูต่อไป up skill up skill ต้องใช้ตัวซ้ำเท่านั้นและมันจะสุ่มอัพนะนี่เราอัพไปแล้ว ถึงเลเวล3แล้วมันสุ่มอัพไปเดี๋ยวจะลองให้ดูเลยเนาะบวกเข้าไปแล้วก็มันจะสุ่มนะทุกคนเราก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้ skill ไหนกดอัพไปเลยอัพเลเวลก็อัพด้วยนะ status ก็อัพเนาะและ skill ก็อัพเดี๋ยวเรามาดูเป็นเลเวล4 damage skill เพิ่มถึง 320% ประมาณนี้เลยทุกคน ต่อไปอัพดาว อัพดาวเนี่ยขั้นแรกของการอัพดาวเนาะเรามาดูตัวนี้ดีกว่าต้องเลเวล max ตัวนี้จะ20แล้วเลเวล max ที่20เนาะตัวนี้ จะ20แล้วเดี๋ยวขอไปทำให้20ก่อนก็มากินตัวไก่กาปาจิงโกะเหมือนที่บอกอัพเลเวล พออัพเลเวลเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาอัพดาว ดาวเขาก็บอกว่าต้องใช้ระดับดาวเดียวกันเนี่ยถึงจะอัพดาวได้ตัวนี้2ดาวไป3ดาวเราก็ต้องใช้ตัว2ดาวเนี่ย2ตัวใส่เข้าไป ตัวไก่กาปาจิงโกะแล้วก็เดี๋ยวจะอัพให้ดูเลยเนาะ พออัพก็กลายเป็น3ดาวแล้วทีนี้ถ้าเราจะอัพ3ดาวเป็น4ดาวต้องทำยังไงก็ต้องเอาตัว3ดาว3ตัวมาใส่นั่นเองต่อไปปรับแต่งหรือระบบ Passive Skill จำสมุดได้ไหม เราต้องใช้สมุดเนาะ ในการมาอัพเดี๋ยวจะลองอัพให้ดูเลยนะ เพื่อนๆสังเกตไหมว่าตัวตรงกลางเนี่ยดาวมันไม่มีสีแดงมัน3ดาวเหลืองเนาะ แต่พอเดี๋ยวจะอัพ Passive Skill เนี่ยมันจะกลายเป็นดาวแดง แบบนี้ ดาวแดงก็บ่งบอกว่าตัวนั้นเนี่ยอัพ Passive Skill ไปถึงไหนแล้วเนาะประมาณนี้ระบบต่อมาเดี๋ยวจะพาไปดูตะลุยด่านเนาะ อันนี้ยังไม่ปลดล็อก เพราะมันบังคับให้เราเล่นเนื้อเรื่อง เดี๋ยวเราจะมาดูด่านที่ปลดล็อกแล้วนี่ จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน เราก็ตะลุยด่านมาเรื่อยๆเนาะ แรกๆอาจจะไม่ติด หลังๆอาจจะติดด่าน เราก็ต้องไปอัพตัวละครให้เก่งขึ้น ต่อไปเรามาดูเมนูปีศาจ ปีศาจก็คือที่ฟาร์ม EXP นะทุกคน เอาไว้ฟาร์มพวกตัวไก่กาปาจิงโกะ ประมาณนั้นเลย ต่อไปนี่คือตำหนักจิ๋วเฉินเนี่ยก็เอาไว้ฟาร์มสมุดที่แอป Passive Skill เราอยากฟาร์มของสายไหนก็ฟาร์มได้เลย หอคอย4ทิศ เอาไว้ฟาร์มอะไร เอาไว้ฟาร์มของ craft อุปกรณ์นั่นเองจำได้ไหม มาฟาร์มตรงนี้นะ ส่วนอื่นๆเนี่ยมันยังไม่เปิดนะทุกคน ต่อไปก็เป็น ข่าวลับ ข่าวลือเนี่ยเราสามารถส่งได้เหมือนเป็นบอทอ่ะ แล้วเราก็จะได้ของรางวัลแบบนี้เลย พอครบเวลาเราก็มากดรับได้เลย นอกจากระบบต่างๆเนี่ยเกมนี้ยังมีมินิเกมให้เราเล่นด้วยเนาะ อย่างที่ดูอยู่เนี่ยก็เป็นแบบเหมือนเกมไพ่จับคู่อะไรอย่างนี้ นี่เป็นการอธิบายระบบแบบคร่าวๆนะ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดเนี่ย เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ วันนี้สวัสดีจ้า